สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่ก็คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord part ที่ 42 ครับ part นี้เนี่ยมันจะพิเศษหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งจริงๆ ช่วงแรกๆ ผมก็กะจะทำแบบนี้เนี่ยแหละครับ แต่สุดท้ายก็เลือกมาแปลเป็นแบบคลิปละใบ แต่ว่า part นี้เนี่ยเราจะแปล 2 ใบเลยครับ และแน่นอนว่าผมเนี่ยมีเรื่องแถมมาฝากด้วยนะ ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแถมอันแรกก่อนเลยละกัน เรารู้กันเนาะว่าศาลเจ้าโมริยะนั้นเดิมทีมันเป็นของสุวาโกะเนาะ แต่มันก็ถูกคานาโกะแย่งชิงมา และเราจะย้อนกลับไปดูกันว่า ณ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นข้อมูลตัวนี้เนี่ยมาจากบล็อกของท่านSabreอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายเช่นเคย ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโทโฮเนี่ยก็เข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับ ในยุคโบราณนานมาแล้ว สุวาโกะเป็นเทพที่ได้รับจิตศรัทธามากมายสุดๆ จากการที่ได้ควบคุมท่านมิชากุจิ ท่านมิชากุจิเป็นเทพแห่งคำสาปในเรื่องต่างๆ เช่นการเกิด การเกษตร การทหาร และอื่นๆ หากดูหมิ่นว่าร้ายเทพองค์นี้ก็จะถูกลงโทษในทันใด จึงเป็นเทพที่น่าสะพรึงกลัวยิ่ง ผู้ที่สามารถควบคุมเทพองค์นี้ได้ มีเพียงสุวาโกะเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จิตศรัทธาที่มีต่อเธอจึงมีมากมายอย่างน่าตกใจ ในตอนนั้นเธอจึงก่อตั้งอาณาจักรขึ้น ในฐานะราชาผู้ยิ่งใหญ่ พร้อมทั้งเป็นเทพเจ้าไปด้วย แต่ทว่าอาณาจักรของเธอนั้นก็ถูกรุกรานโดยเหล่าเทพแห่งยามาโตะ จากที่ผมลองไปหามาผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับว่าไอยามาโตะเนี่ยมันมาจากอะไร อาจจะเป็นชื่อดินแดนแคว้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้เลยครับ ยังไงท่านใดพอมีข้อมูลก็มาเสริมกันได้นะครับ เทพแห่งยามาโตะที่มาเยือนอาณาจักรก็คือคานาโกะนั่นเองครับ เหล่าเทพแห่งยามาโตะนั้นกล่าวว่า พวกตนได้ยึดครองอาณาจักรเล็กๆไปทีละแห่งทีละแห่ง โดยมีเป้าหมายสูงสุด คือการรวบรวมประเทศทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียว และสถาปนาประเทศหนึ่งเดียวนี้ในนามว่าญี่ปุ่น แน่นอนว่าซัวโกะขัดขืนครับ เธอเข้าต่อสู้โดยใช้อาวุธโลหะที่ล้ำยุคที่สุดในตอนนั้น แต่เมื่อคานาโกะชูเถาไม้เล็กๆขึ้นเหนือศีรษะ วงแหวนเหล็กจำนวนมากที่ซัวโกะนำติดตัวมาด้วย ก็กลายเป็นสนิมและแหลกร่วงไปในทันที ซัวโกะเล็งเห็นถึงความต่างของพลังครับ และมั่นใจว่าแพ้แน่ๆ จึงยอมแพ้ไปอย่างสง่าผ่าเผย และยกประเทศให้กับคานาโกะไปในที่สุด และนั่นเลยทำให้คานาโกะได้อาณาจักรโมริยะมาครอบครองครับ ทว่ามนุษย์ในอาณาจักรโมริยะนั้นไม่สามารถลืมเลือนความหวาดกลัวที่มีต่อท่านมิชากุจิที่เป็นเทพเจ้าท้องถิ่นได้ เลยเหมือนจะไม่ยอมรับเทพองค์ใหม่กัน เมื่อคานาโกะไม่ได้รับจิตศรัทธา เธอก็ล้มเลิกความคิดที่จะทำให้อาณาจักรนี้เป็นของตน และหันไปใช้วิธีควบรวมเทพแห่งโมริยะเข้ากับตน เพื่อให้เรียกขานเป็นเทพองค์ใหม่แทน เทพองค์ใหม่นี้มีนามที่ใช้เรียกขานกันในอาณาจักรว่าโมริยะ ส่วนนอกอาณาจักรนั้นก็มีชื่อเรียกต่างกันออกไป ด้วยวิธีการนี้เธอก็สามารถครอบครองอาณาจักรได้สำเร็จ จากนั้นคานาโกะก็ยืมพลังของสุวาโกะมาใช้ในการปกครองประเทศอย่างลับๆ ในฐานะที่ตนเป็นเทพเจ้าแห่งขุนผา เทพองค์ใหม่ที่ว่ากันว่าปกครองอาณาจักรนี้อยู่นั้น เป็นเพียงเทพแต่ในนาม ที่ตั้งมาเพื่อรักษาหน้าตาของตำนานเทพยามาโตะเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วสุวาโกะก็ยังคงปกครองอาณาจักรนี้เรื่อยมา ทั้งที่ปัจจุบันนี้เทพเจ้าของโลกภายนอกส่วนใหญ่ ได้ถูกเปลี่ยนไปคล้อยตามตำนานเทพยามาโตะกันหมดแล้ว แต่สุวาโกะก็ยังคงได้รับศรัทธาอย่างเงียบๆด้วยรูปลักษณ์จากยุคเก่านั้น ไอ้ตรงท้ายๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ ยังไงถ้ามีใครพอเข้าใจก็พิมพ์บอกเข้ามาได้นะครับ ก็ด้วยที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ ผู้คนเนี่ยก็เลยเหมือนแบบลืมชื่อของนางไปกันหมด แต่สุวาโกะเนี่ยก็ยังคงอยู่ได้ เนื่องจากยังได้รับศรัทธาอยู่ และแม้กระทั่งซานาเอะที่เป็นลูกหลานห่างๆของสุวาโกะเนี่ย ก็เหมือนจะไม่รู้จักนางด้วยซ้ำครับ ตอนที่แบบโผล่มาครั้งแรกอ่ะ เหมือนน่าจะตกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยในศาลเจ้าตัวเองมีเทพสององค์เลยเหรอ ทีนี้เราลองมาฟังตำนานแบบจริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ อันที่จริงมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ แต่ก็ลองฟังๆดูก่อนก็ได้ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือเรื่องของเรื่องเลยเนี่ย มันจะมีเทพองค์หนึ่งที่ชื่อว่าโมริยะชินครับ หรือก็คือต้นแบบของสุวาโกะ เป็นเทพที่ถูกกล่าวถึงในสุวะเมลจินเอโคโตบะ ซึ่งเป็นเหมือนหนังสือบันทึกภาพวาดของมหาศาลเจ้าสุวะ โดยโมริยะชินนั้นเป็นเทพที่ปกครองดินแดนสุวะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดนางาโนะ แต่แล้วก็มีเทพองค์หนึ่งที่ชื่อว่าทาเคมินาคาตะ ได้มาบุกรุกยังดินแดนสุวะ จนได้เกิดการต่อสู้ขึ้น โมริยะชินได้ใช้คานาวะ หรือวงแหวนเหล็กเป็นอาวุธ แต่มันก็ถูกทำลายด้วยกิ่งก้านของดอกฟูจิที่ทาเคมินาคาตะถืออยู่ และแล้วโมริยะชินก็ถูกจัดการ ว่ากันว่าหลังจากนั้นโมริยะชินก็ได้มอบตำแหน่งการถูกบูชาเป็นเทพในดินแดนสุวะให้กับทาเคมินาคาตะไป และต้องอยู่ภายใต้อานัตของทาเคมินาคาตะ หลายคนน่าจะจำทาเคมินาคาตะกันได้นะครับ เขาคนนี้เนี่ยก็คือสามีของยาสกะโทเมะ ซึ่งยาสกะโทเมะก็คือต้นแบบของคานาโกะ และหลายคนก็คงจำกันได้ว่าเขาคนนี้คือลูกชายของโอคุนิโยชิ ที่ได้เข้าต่อกรกับเทพสวรรค์ที่จะลงมาปกครองพื้นพิภพ ซึ่งสุดท้ายทาเคมินาคาตะก็ได้แพ้ให้กับเทพที่ชื่อว่าทาเคมิคาสุจิ และว่ากันว่าการต่อสู้ของเทพทั้งสองนั้น ได้เป็นต้นกำเนิดให้กับกีฬาซูโม่ของญี่ปุ่น ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอการไปบุกรุกดินแดนสุวะของทาเคมินาคาตะ มันเป็นหลังจากแพ้ทาเคมิคาสุจิหรือก่อนหน้านั้น เพราะเหมือนตามบันทึกในนิฮงโชกิ หลังจากเทพท่านนี้แพ้ต่อทาเคมิคาสุจิแบบสู้ไม่ได้ จนต้องขอยอมแพ้ และบอกว่าจะไม่โผล่มายังอิซุโมะอีก ชื่อของทาเคมินาคาตะก็ไม่มีโผล่มาให้เห็นในนิฮงโชกิอีกเลย เฮ้ยเหมือนบ้านผมมันจะฝนตกว่ะ ทำไมวะ จริงๆแล้วผมก็เจอเรื่องน่าสนใจด้วยนะครับ คืออย่างที่รู้กันแล้วว่าซานาเอะเนี่ยนางเป็นลูกหลานของสุวาโกะใช่ไหม และนั่นน่ะเลยทำให้ซานาเอะเนี่ยสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ ทีนี้ผมก็ไปเจอว่าต้นแบบชื่อของซานาเอะมันมีที่มาจากชื่อของคนที่มีอยู่จริงครับ นั่นก็คือคุณยายที่ชื่อโมริยะซานาเอะ ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องอายุเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณยายท่านนี้ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง แต่แกเนี่ยเป็นหัวหน้าตระกูลโมริยะรุ่นที่ 78 ซึ่งตระกูลนี้เนี่ยเขาบอกกันว่าเป็นตระกูลที่ถือกำเนิดมาจากเทพโมริยะชิน และตระกูลโมริยะนั้นก็ยังเป็นหนึ่งในตระกูลนักบวชที่คอยดูแลมหาศาลเจ้าสุวะอีกด้วยครับ ผมว่ามันเจ๋งดีนะ คือแบบ พออ่านอันนี้ปั๊บแล้วมัน get ได้เลยว่าทำไมซานาเอะถึงเป็นลูกหลานของสุวาโกะได้อะ มาครับก็มาที่ story card กันเนาะ story card ใบแรกที่เราจะแปลเนี่ยมีชื่อว่า Froggy Hat หมวกกบ น่าจะแปลอย่างนี้เนาะ ก็เป็น story card ระดับ 4 ดาวนะครับ ที่จะบวกในเรื่องของโจมตีหยางแล้วก็ป้องกันหยินนะ passive เนี่ยบอกว่า spell card ที่เป็นกระสุน liquid เนี่ยจะแรงขึ้น 20%เป็นเวลา 1 turn แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน ค่าความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น 2 ขั้นเป็นเวลา 2 turn ไป มาดูกันที่ข้อมูลแรกเลยละกันนะครับ ข้อมูลที่ 1 โมริยะสุวาโกะ คือเทพดั้งเดิมของศาลเจ้าโมริยะ เอาจริงๆแล้ว เธอไม่ใช่เทพแห่งกบจริงๆหรอกนะ ตรงนี้จะมีใครงงไหมอ่ะ คือนางเป็นเทพกบที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับกบอะครับ แบบไม่สามารถควบคุมกบได้ แล้วก็ไม่ได้มีกบเป็นบริวารอะไรทำนองนั้นน่ะ และหากมีคนเข้าใจผิดแล้วไปขอร้องนางว่าแบบ กบในทุ่งนาส่งเสียงหนวกหูจนนอนไม่หลับเลย ช่วยทำอะไรสักอย่างทีสิ นั่นก็อาจทำให้นางเนี่ยไม่สบอารมณ์ แล้วก็เปลี่ยนทุ่งนาให้กลายเป็นพื้นดินแห้งแล้งได้เลย ซึ่งที่ทำให้มีคนเข้าใจผิดก็เพราะเหมือนสุวาโกะเนี่ยสามารถแบ่งภาค หรือก็คือนางจะแบ่งร่างของตัวเองออกมาอีกร่างหนึ่งและร่างนั้นจะอยู่ในรูปลักษณ์ของกบครับ ซึ่งสุวาโกะเนี่ยมักใช้ร่างนี้ในการรับการสักการะบูชา แล้วก็ตัวสุวาโกะเหมือนจะชอบกบมากๆเลยล่ะครับ และการที่สุวาโกะแบ่งภาคเป็นกบเนี่ย ก็น่าจะเป็นเหตุผลด้วยละมั้งครับว่าทำไมคานาโกะถึงใช้เชือกบิดหรือชิเมนาวะ ที่สื่อถึงงูมาเป็นเครื่องหมายของตัวเอง ทั้งที่นางเนี่ยเป็นเทพแห่งสายลม นั่นก็เพื่อทำให้สุวาโกะเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางที่จะเอาชนะคานาโกะได้ เพราะงูนั้นเป็นสัตว์ที่กินกบเป็นอาหารนั่นเองครับ ข้อมูลที่ 2 ครับ วิธีการพูดของเธอดูไม่ค่อยให้เกียรติ และรูปลักษณ์ของเธอยังดูเด็กไปกว่าที่จะเป็นเทพ แต่เธอก็เป็นคนที่ไร้ซึ่งความกังวล จนอาจเป็นเหมือนตัวแทนของเทพญี่ปุ่นได้เลยล่ะ ไอ้ข้อมูลที่2นี่ผมไม่ค่อยชัวร์ว่าผมแปลถูกแปลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และประโยคสุดท้ายนี่คือเหมือนจะบอกว่าเทพญี่ปุ่นนี่คือเป็นพวกที่ไร้ซึ่งความกังวลอย่างนั้นเหรอ ข้อมูลที่3ครับ งูชนะกบแต่แพ้ทาก กบชนะทากแต่แพ้งู ทากชนะงูแต่แพ้กบ อันนี้มันน่าจะมีที่มาจากการเป่ายิงฉุบแบบสมัยก่อนมั้งครับผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันก็คือถ้ายกนิ้วก้อยเนี่ยจะหมายถึงทากถ้ายกนิ้วโป้งจะหมายถึงกบถ้ายกนิ้วชี้จะหมายถึงงู และในข้อมูลถัดไปเนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับการเป่ายิงฉุบนะ ข้อมูลที่4ครับ งูกบและทาก ถูกเรียกว่าวิถีความขัดแย้งทั้ง3นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อของมิชากุจิอย่างเห็นได้ชัด เทพแห่งคำสาปที่จะอยู่ในรูปร่างของงูสีขาวขนาดใหญ่ พร้อมกับตาและปากที่เป็นสีแดง มิชากุจิเนี่ยเคยมีโผล่มาใน spell card ของสุวาโกะด้วยนะครับ ทั้งในภาค 10 12.3 แล้วก็ 12.5 และในหนังสือโทโฮกุมลคุจุก็มีบอกไว้ว่าเป็นเทพที่ลึกลับยิ่งกว่าสุวาโกะซะอีก ว่ากันว่ามีรูปร่างคล้ายงูที่ทำจากหิน และทางที่งูตัวนี้เลื้อยผ่านก็จะมีธัญพืชงอกงาม ทำให้ถึงแม้ว่าจะถูกเรียกว่าเทพแห่งคำสาปแต่จริงๆก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดใน art ของสุวาโกะใน Touhou LostWord เนี่ยรู้สึกเหมือนจะ มีท่านมิชากุจิอยู่ด้วยนะ มาที่ข้อมูลสุดท้ายของสตอรี่การ์ดใบแรกครับ มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของญี่ปุ่น เกี่ยวกับเทพที่ถูกบุกรุกโดยเทพองค์ใหม่และถูกแย่งชิงรากฐานความเชื่อไป แต่ถึงอย่างนั้น นี่ก็ไม่ใช่การปฏิวัติทางศาสนา มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ โดยกลยุทธ์ที่หลากหลาย เหมือนกับงูที่พันรัดเหยื่อของมัน ก็ผู้วาดสตอรี่การ์ดใบนี้เนี่ยมีชื่อว่ามินามูระฮารุกินะครับ นี่สุวาโกะน่ารัก น่ารักไหม เหมือนผมจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องหมวกของนางด้วยนะ เพราะเหมือนจริงๆหมวกของนางมันน่าจะไม่ได้มีชีวิตนะครับ ลองพยายามไปหา search หาดูแล้วอะแต่มันไม่ได้มีอะไรที่แบบพูดถึงเรื่องหมวกของนางเลย ผมน่าจะไปเข้าใจผิดเพราะว่าตอนเด็กๆน่าจะไปเล่นไอ้มุกเกนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ แล้วก็จริงๆสุวาโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนแรกๆผมชอบนางมากเลยนะเพราะว่าด้วยความที่เป็นโลลิละมั้ง แต่พอเริ่มรู้จักนางขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มรู้สึกแบบแปลกๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร โอเคเอาเป็นว่าเราไปต่อกันกับสตอรี่การ์ดใบต่อไปเลยดีกว่าครับ ไป แต่ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของสตอรี่การ์ดใบที่2ก็เอาเรื่องแถมอีกสักเรื่องก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเรื่องแถมนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับต้นแบบของศาลเจ้าโมริยะนั่นเองครับและแน่นอนว่านี่ก็เป็นข้อมูลจากบล็อกท่านSabreอีกแล้ว ศาลเจ้าโมริยะมีต้นแบบมาจากมหาศาลเจ้าสุวะซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 1,200 ปี และมีปรากฏอยู่ในตำนานเทพญี่ปุ่นด้วยครับ มหาศาลเจ้าสุวะตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบสุวะ และมีอาณาเขตกว้างขวางมาก โดยคาบทับอำเภอสุวะและอำเภอชิโมะสุวะ และมหาศาลเจ้าสุวะเนี่ยก็ยังเป็นศาลเจ้าหลักของศาลเจ้าสุวะ ซึ่งสาขาย่อยของศาลเจ้าสุวะนั้น มีอยู่มากกว่า 10,000 สาขาทั่วประเทศ ในศาลเจ้าจะประกอบด้วย2ส่วนคือศาลเจ้าบน มีทาคิมินาคาตะและยาสกะโทเมะเป็นเทพสถิต ศาลเจ้าบนเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น วังหน้าที่จะบูชายาสกะโทเมะ และวังหลักที่จะบูชาทาคิมินาคาตะ ส่วนศาลเจ้าล่างเนี่ยจะมี ยาเอะโคโตชิโร่นุชิเป็นเทพสถิตอยู่ ศาลเจ้าล่างเองเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็น2ส่วนเหมือนกันครับ ก็คือวังใบไม้ผลิและวังใบไม้ร่วง ซึ่งวังใบไม้ร่วงเนี่ยก็น่าจะเป็นต้นแบบให้กับศาลเจ้าโมริยะที่เราเห็นในโทโฮนั่นเองครับ เทศกาลสำคัญของมหาศาลเจ้าสุวะก็คือเทศกาลออนบาชิระ เป็นเทศกาลบวงสรวงเทพเจ้าที่สืบทอดกันมาช้านานกว่า 1,200 ปีของดินแดนสุวะ จะจัดขึ้นเฉพาะในปีวอกและปีขาน โดยจะโค่นต้นไม้ใหญ่มาทำเสาออนบาชิระ และถลายผ่านวังทั้ง4ของมหาศาลเจ้าสุวะ แล้วก็จะข้ามแม่น้ำแห่ไปในเมือง จากนั้นก็จะทำพิธีตั้งเสาเป็นอันเสร็จพิธี รวมเวลาทั้งสิ้นเนี่ยก็ประมาณ2เดือนเลยล่ะครับ แสดงว่าไอ้ฉากจบของเสน่ห์ในภาค18นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติงั้นสินะ แต่อันนั้นมันเอาท่อนซุงมาแกว่งเลยนะ หรือยังไงวะ เอาเป็นว่าเราไปดู story card กันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ไป story card อีกใบหนึ่งของเราในวันนี้เนี่ยก็คือ Emerging Power ขั้วอำนาจใหม่ ออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ หรือถ้าแปลผิดด้วยนะ ก็เป็น story card ระดับ 3 ดาวนะครับ ที่จะบวกในเรื่องของค่า HP แล้วก็ค่าความเร็วนะ passive เนี่ยบอกว่า spell card ที่เป็นธาตุดาวเนี่ยจะแรงขึ้น 30% เป็นเวลา 1 turn มาเริ่มด้วยข้อมูลที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ ศาลเจ้าที่ย้ายมาจากโลกภายนอก เนื่องด้วยความหวาดกลัว ว่าผู้คนจะสูญเสียศรัทธาในตัวของเทพแห่งศาลเจ้าโมริยะ พวกเขาเลยเลือกอนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ มากกว่าจะหายไปพร้อมกับความรุ่งโรจน์ในอดีต สาเหตุหลักๆเลยคือผู้คนของโลกภายนอกเนี่ยเริ่มไปศรัทธาในวิทยาศาสตร์ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารแทนครับ เลยทำให้เทพเจ้าอะไรพวกนี้มันดูเป็นสิ่งไร้สาระไป คานาโกะเนี่ยก็ร้อนใจครับ เลยรีบย้ายศาลเจ้าเข้ามาในเกนโซเคียว และเหมือนการย้ายเข้ามาในเกนโซเคียวเนี่ย มันจะได้ผลลัพธ์ดีกว่าที่คาดเอาไว้ครับ ซึ่งช่วงแรกๆที่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าก็ลองไปหาอ่านในบล็อกท่านSabreได้นะครับผม ก็จะเป็นในเรื่องของภาค 10 นั่นเองนะ ข้อมูลที่ 2 ครับ คือเครื่องหมายการค้าของคานาโกะ คือเชือกชิเมนาวะ ที่สื่อถึงงูที่พันกันไปมา ทำไมต้องเป็นงูงั้นหรอ ก็เพราะงูน่ะจะลอกคราบเก่าของตัวเองออก นั่นเลยเป็นเหมือนการเกิดใหม่ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการคืนชีพ การเกิดใหม่ และความเป็นอมตะ อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับนอกเหนือจากการเอาไว้ใช้ขู่สุวาโกะเพราะด้วยความที่เป็นสัญลักษณ์ของการคืนชีพมันเลยเอาไว้ใช้ต่อกรกับความน่าสะพรึงกลัวของท่านมิชากุจิเทพแห่งคำสาปที่ถูกสุวาโกะควบคุมอยู่ได้ แล้วก็จริงๆไอ้เชือกชิเมนาวะเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจด้วยนะครับแต่เอาไว้ผมว่างๆดีกว่าเพราะคงต้องไปเตรียมสคริปต์ภาค 15.5 ก่อน อยากทำให้เสร็จภายในวันอาทิตย์นี้นะแต่ดูทรงแล้วไม่น่าทัน ไหนจะต้องไปดูไอ้เกมโอเน็ตที่พี่เอกแกเล่นอีก แถมมาแนวที่ผมชอบด้วยนะ ฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของอเมริกา อุ๊ย ขออภัยที่นอกเรื่องครับ กรรมกรโตะกรรมกร ข้อมูลที่3ครับ ทำไมศาลเจ้าโมริยะถึงเข้ามาในเกนโซเคียว ก็เพื่อที่จะนำเอาศรัทธากลับคืนมายังไงล่ะ คานาโกะและ Suwa โกะ ได้ใช้พลังของซาเนเอะในการรวบรวมศรัทธาจากผู้คน ก็เลยไปแย่งศรัทธามาจากศาลเจ้าที่ปกติไม่ค่อยมีใครไปบูชาด้วยเลยงั้นสินะ จริงๆซานาเอะเนี่ยเคยเป็นตัวละครที่ผมเห็นขี้หน้านามากเลยนะ แบบจะมียายนี่มาเกะกะเรมุไว้ผูผมไปทำไมวะ แต่พอโตขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ โอเคก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่4กับข้อมูลที่5เนี่ยมันจะเกี่ยวกับจักรวาลของ Touhou LostWord นะ ยังไงก็ฟังแบบเพลินๆไปแล้วกันนะครับไม่ต้องซีเรียสมาก ข้อมูลที่4ครับ ในเกนโซเคียวคู่ขนาน คุณอาจได้พบกับซานาเอะเป็นคนแรกและจบลงโดยอยู่ภายใต้การดูแลของศาลเจ้าโมริยะแทน บางทีคุณคงจะได้ช่วยพวกเขาในการรวบรวมศรัทธาเนื่องจากคุณก็พยายามที่จะหาทางกลับไปยังโลกเดิมของคุณเองด้วยเช่นกัน มาครับข้อมูลสุดท้ายแล้วนะ เมื่อข่าวลือเกี่ยวกับซิลคริสตัลมาถึงศาลเจ้าโมริยะ คุณก็ได้เดินทางไปยังศาลเจ้าฮาคุเรพร้อมกับซานาเอะ ที่นั่นคุณจะได้เห็นเรมุที่โมโหเซสเนะเหมือนอย่างเคย คุณเองคงจะได้ยินมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ผู้คนจากโลกภายนอกเมื่อมาถึงศาลเจ้าฮาคุเรก็จะสามารถกลับไปยังบ้านของพวกเขาได้ ก็พอเป็น art เกี่ยวกับสถานที่หรือพวก ไอเทมในโทโฮเนี่ยก็เหมือนจะเป็น art จากตัวของ Touhou LostWord เลยเนาะ นี่ก็เป็นศาลเจ้าโมริยะนะครับ เอาจริงๆผมว่าไอ้เชือกที่แขวนเอาไว้นี่มันดูมีเสน่ห์มากเลยนะ แบบยิ่งพอดูรูปของจริงแล้วอ่ะมันยิ่งแบบ มันดูเจ๋งยังไงไม่รู้อ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันดูเท่อ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วเชือกมันเส้นใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็รู้สึกจะมีโคมาอินุด้วยนะเฝ้า2ตัวนะครับ โอเคครับ part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดยังไงผมแปลผิดตรงไหนก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้ว ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย แม่งอัดมาเกือบชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย มันไม่น่าถึงหรอก น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะ